สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมรี่มือสองไอคอนมือสองนะครับกับผมนะครับบิมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะเป็นสีน้ำตาลนะครับนะฮะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับมันผมรีวิวไป ในช่วงของรถเข้าใหม่นะครับตอนนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะนะครับอีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับสีน้ำตาลคันนี้แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือภายในเนี่ยเป็นเบาะสีเบจนะฮะสีสว่างสว่างเลยนะฮะภายในสวยมากพี่นะครับปกติเราจะเห็นแคมรี่เป็นสีดำเนาะนะฮะแต่คันนี้เนี่ยเป็นเบาะสีเบจนะฮะแหล่งที่มาของรถคันนี้นะครับของบริษัทอาคเนนะฮะบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับนะฮะใช้ในกรุงเทพนะรถของผู้บริหารนะรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด นะคันนี้นะครับเกียร์เป็นเอ่อหก speed นะนะครับ สองจุดศูนย์ จี เอ่อราคาออกห้าง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ยนต์ขายอยู่วันนี้นะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน นะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วกระจกเดิมโตโยต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยน่าจะมีประมาณหกสิบรอบคันนะฮะ ฟิล์มดูดูนะเป็นใสๆเลยแล้วก็ออกเขียวๆเทาๆหน่อยนะฮะก็ถือว่า luxury เลยนะฮะแม็กขนาดสิบหกนิ้วนะครับยางดันลอปใช้ได้อีกยาวเลยเนี่ยสวยจริงพี่คันนี้นะครับได้เป็นสีน้ำตาลนะนะครับปกติเราเห็นแค่ สีดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะฮะมีคันนี้นะครับออกเป็นสีน้ำตาลแต่ในการจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนขึ้นสีเป็นสีบรอนซ์สีเทานะฮะคันนี้ขึ้นสีทะเบียนในเล่มทะเบียนนะเป็นสีเทานะครับทะเบียนสวยด้วยนะเก้าห้าหกเก้านะพี่นะนะครับผมถ่ายในช่วงของวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะปีหกแปดนะครับผมนะวันนี้แดดดีด้วยนะในช่วงของบ่ายนะฮะตอนนี้หวยใกล้จะออกแล้ว <laughs> นะครับสำหรับสี่โมงเย็นนะนะครับทะเบียนนี้เลยพี่เก้าห้าหกเก้าทะเบียนสวยด้วยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับมีมาให้แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ รถรูปทรงถือว่าไม่ล้าสมัยนะนะครับสวยเลยทีเดียวสำหรับแคมรี่โฉมนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของภายในกันครับ มาครับมาต่อในส่วนของภายในกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะคันนี้ออกเป็นสี two-tone นะฮะภายในเป็นสีเบจสีครีมนะฮะตัดกับสีดำภายในถือว่าสวยเลยพี่นี่นะฮะนานๆจะเห็นสีแบบนี้ทีนะสำหรับเบาะภายในนะครับแต่รูปเบาะรูปทรงของเบาะนะครับทรงเดียวกันนะฮะเบาะไม่มีขาดนะฮะนี่สวยเลยพี่คันนี้ไม่มีล้มเลยนะปีกเบาะไม่มีล้มนะนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วแล้วก็ปรับพนักพิงแล้วก็ดันหลังมีให้นะครับแปดโหมด การใช้งานนะครับพี่ดูสภาพเบาะนะปรับสภาพไม่เรียบร้อยแล้วนะฮะทำความสะอาดนี่นะฮะสีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูสะอาดดูใสเลยนะครับ แล้วก็นี่ ซีลกาวในฝานะครับเม็ดอาร์คสวยๆจุดเชื่อมต่อสวยๆเดิมๆนะครับกระจกเดิมโตโยต้านะครับตรงนี้เป็น soft touch หมดเลย นะฮะนี่พี่ดูนะสวยได้เดินเดินสวยนะนะครับไม่มีขาดเลย กระจกปรับขึ้นลงนะครับออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับ central lock นะปรับกระจกไฟฟ้าล็อกพับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ memory seat มีให้ สอง จุดนะจุดขึ้นลงนะครับตรง scuff plate นะครับมีพลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับกับบันไดขึ้นลงนะฮะไม่มีช้ำนะพี่ดูโอ้โหคันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์หนึ่งแสนโลนะฮะ นะครับหนึ่งแสนโลนะคันนี้นะครับนี่นะฮะเป็นเบรกเป็นคันเร่งนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ยางพยางรองพื้นนะครับเป็นของแคมรี่นะตรงรุ่นเลยพี่นะครับซอกประตูเดิมๆพี่สีไม่มีเก็บมานะนะครับได้สวยเลยคันนี้นะครับปุ่มกดนะครับมี traction control นะ auto start stop นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายฝาถังนะครับ push start นะครับมีมาให้พวงมาลัยพี่ดูนะโอ้โห เขาใช้อย่างดีนะครับมีสกิดนิดนึงนะพี่นะตรงนี้นะครับมีสกิดนิดนึงนะแล้วก็ มี cruise control ให้นะครับแต่ยังไม่เป็น adaptive นะครับระบบ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมีให้พื้นฐานเลยนะตั้งแต่ตัว สองจุดศูนย์ ขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้ปรับเบาะได้จากด้านหลังนะจากคนด้านข้างหลังเลยนะนี่สวยๆฝั่งนี้ปีกเบาะไม่มีล้มนะ ที่วางแก้วมีให้สองหลุมนะครับใส่เยติได้ใหญ่ๆเลย หัวเกียร์มีสกิดบ้างนะครับนะฮะแต่ว่าไม่ถึงกับ ไม่สวยสักทีเดียวนะครับนะถือว่าโอเคยังโอเคอยู่นะครับผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแล้วก็ด้านนี้เป็น wireless charger นะครับแล้วก็เชื่อมต่อในเรื่องของสายชาร์จต่างๆนะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ power outlet นะครับเบรกโฮมีมาให้แล้วก็เบรก เบรกไฟฟ้า นะครับเบรกมือไฟฟ้านะเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องดีกว่ามาหนึ่งสองสามปุ๊บ มาฮะไฟโชว์ตอนนี้ที่โชว์อยู่จะมีในเรื่องของแรงดันลมยางนะครับนะสามารถตั้งได้นะในเรื่องของแรงดันลมลมยางนะครับแล้วก็ถ้าว่า จริงๆการโชว์อย่างเงี้ยการโชว์อย่างเงี้ยนะนะครับถือว่าถือว่าดีนะเราจะได้รู้นะครับว่าลมยางเราอ่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ระบบ ที่มีมาให้กับตัวรถนะครับตัวนี้ blind spot monitor นะครับนี่นะฮะ เปิดอยู่นะครับ rear cross traffic alert นะครับเปิดอยู่แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับเปิดอยู่นะฮะถือว่าทำงานได้ปกตินะครับนะระบบความปลอดภัยตรงนี้มีให้พื้นฐานอยู่แล้ว Airbag เจ็ดใบวิทยุเดิมโรงงานนะครับนะฮะแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลปรับแยกซ้ายขวาปรับออโต้ได้นะฮะนี่นะฮะพื้นที่ของแอร์ของเขาไม่เยอะนะปุ่มไม่เยอะนะนะครับเออสัญลักษณ์ทำความเข้าใจได้ง่ายๆด้วยนะครับหยิบจับใช้สอยง่ายมาดูกล้องถอยนะครับหนึ่งสองสาม นี่นะกล้องถอยนะฮะ ผมเอ่อปรับวงเลี้ยวอยู่นะครับเวลาเราเลี้ยวนะมันก็จะปรับให้ตรงเหลืองๆนี่นะฮะปรับวงเลี้ยวให้ได้นะครับตามเส้นเลยแล้วก็มี มุมกว้างมุมแคบนะครับนี่นะฮะมีมาให้ก็ถือว่า กล้องถือโอเคนะนะครับชัดอยู่ นะครับถือว่าชัดเลยนะ อ่ะนะฮะกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้ นะครับ แผงบังแดดนะครับนะมีกระจกให้มีไฟให้ด้านบนมีที่ใส่แว่นให้นะครับฝั่งคนขับนะฮะ ฝั่งคนขับมีกระจกให้มีไฟให้นะหลังคานะฮะสวยๆเป็นสีเดียวกับสีเบาะนะครับสีเบจนะนะครับไฟก็ตรงนี้เป็นไฟ ไฟส่องแผนที่นะครับนี่ก็จะเป็นออกไฟขาวๆมินิมอลมินิมอลหน่อยนะครับไม่มียันไม่มีขลานะครับด้านบนนะคอนโซลสวยๆด้านหน้าเป็น soft touch ด้วยนะไม่เหนียวไม่เหนอะนะครับไม่เหมือนรุ่นก่อนนะคันนี้นะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทมีลำโพงใต้กระจกบังลมหน้าให้ด้วยนะฮะแต่ว่าลำโพง tweeter ไม่มีนะนะครับจะใส่มาให้ในตัว สองจุดห้า นะครับสำหรับตัว tweeter นะครับพวงมาลัยไฟปรับขึ้นลงได้นะครับเชื่อมต่อโทรสายรับสายได้นะสั่งการด้วยเสียง Siri นะครับเนี่ย cruise control สามารถปรับได้จากนี้ได้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะเพียงพอต่อการใช้งานนะคันนี้นะครับเครื่องทนๆนะนะครับรหัส หก เอ อาร์ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ นะเกียร์หก speed คันนี้ ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เดี๋ยวผมเปิดไฟไว้เลยดีกว่าปึ๊บ นะจะได้เห็นกันนะครับ อ่ะนะไฟขอทางด้วยเปิดฝาท้ายฝาถัง นี่ มาครับในส่วนของแถวสองด้านหลังนะนะครับ มีม่านส่วนตัวให้นะฮะแล้วก็ม่านไฟฟ้ามีมาให้นะสามารถตั้งค่าปรับได้จากตัวพวงมาลัยนะครับผมนะฮะ การปรับตั้งค่าต่างๆจะขึ้นบนแดชบอร์ดนะครับทั้งหมดเลยตัวนี้ไม่เหมือนรุ่นก่อนที่เป็นตัวโฉม minor change นะครับ นี่จุดขึ้นลงนะฮะสวยๆ ผ้ายางรองพื้นนะครับได้ครบนะฮะได้ตรงรุ่นด้วย จุดชาร์จต่างๆนะครับมีให้สองพุดสอง port ด้านหลังนะฮะแล้วก็แอร์ด้านหลังนะครับนี่ โอ้โหเบาะสวยเลยดีนะคันนี้นะครับ เขาขั้นสวยเลยนะนะครับไม่ช้ำนะคันนี้ นะครับไม่ช้ำไม่ช้ำด้านหลังมีที่วางแขนแล้วก็ที่ใส่แก้วได้นะฮะใส่เยติได้นะใหญ่อยู่ นะครับ หลังคาสวยๆด้านหลังนะครับ มาคันนี้เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับ แม็กสิบหกนิ้วนะยางดันลอปนะ นะครับเดี๋ยวผมดูยางปียางก่อน ปียางนะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวยางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่กว่านี้ให้นะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเป็นสักปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วกันนะนะครับกระจกหลังโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยไร้ฝ้าไม่มีขาดด้านหลังใส่ลักโด สองจุดศูนย์ จี นะนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้สี่จุดนะฮะมาดูฝาท้ายกัน ไฟติดปกติเลยนะนะครับแล้วก็นี่เพชรองเม็ดอาร์คสวยๆสินกาวเหรียญน้ำฝานะครับภายในรูปไปไม่มีสากนะเป็นสีลงพื้นเดิมๆนะ นะครับโคมไฟไทโคอิโตะนะครับ นะด้านหลังลูกกลมเม็ดอาร์ค นะรูปไปไม่มีสากพี่ซีลกาวเหรียญน้ำฝานะครับ รางน้ำใต้กระจก นะฮะ มีฝุ่นมีเอ่อนี่นิดหน่อยนะพี่นะนะครับขี้จิ้งจก นะแล้วก็ด้านในนะที่เก็บสัมภาระกว้างๆพี่นะใส่ถุงครอบได้สองถุงนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะแม่ลงแม่แรงนะครับมีมาให้หูลากบล็อกขันล้อไม้ขันแม่แรง แล้วก็นี่นะยางอะไหล่นะครับเป็นล้อแม็กนะถ้าคันนี้ได้ล้อแม็กมาห้าวงนะยางอะไหล่พี่ดูผมว่าไม่สัมผัสพื้นโลกนะ ยังมีสีของยาง ตรงหน้ายางอยู่เลยนะฮะยังไม่เคยลงพื้นเลย นะครับแล้วก็นี่นะฮะซีลทางมะพร้าวนะครับเต็มเลยพี่คันนี้แผ่นดงแผ่นแดมยังอยู่นะนะครับหน้าหลังเดิมจริงๆคันนี้ นะครับไม่ต้องสืบเลย ด้านหลังนะนี่นะฮะ เดี๋ยวผมสั่นไม่มีบุ๋มไม่ยิ้มไม่มีรักยิ้มนะครับเบาะ firm firm ฟูฟู สวยนะเนี่ยโอ้โหไม่มีขาดพี่ มาดูสูติบัตรประจำตัวรถนะฮะแผ่นเพจนะครับผม ผลิตเมื่อเดือนธันวาคมนะฮะไม่ใช่เดือนเดือนตุลานะปีสองพันสิบแปดนะ นะครับแล้วก็รหัสเครื่องรหัสตัวถังนะครับเครื่อง หก เอ อาร์ นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะครับนะ แผ่นมอกยังอยู่นะครับน็อตไม่มีขยับนะคันนี้นะแล้วก็ครั้งนี้ปรับเบาะไฟฟ้าได้ นะคู่หน้า นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยนะนะครับ แล้วก็ปรับพนักพิงนะครับนี่ ถ้าเป็นตัว สองจุดห้า ที่เป็นตัวสปอร์ตนะฮะ minor change นะตัวนั้นนะจะถูกตัดฟังก์ชันนี้ออกไปครับฟังก์ชันที่ปรับเบาะขึ้นลงนะนี่ตัวนี้จะไม่มี นะครับจะมีแค่หน้าหลัง นะครับแล้วก็ปรับพนักพิงสี่โหมดแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ไฟ ambient light นะนะครับในตัว สองจุดห้า สปอร์ตตัว minor change ไม่มี ambient light มาให้ด้วยพี่นะโอ้โห นะแผงประตูด้านหน้าสวยๆ ไม่ตรงเป็นอาร์คสวยๆผมว่าซื้อโฉมเนี้ยผมว่าคุ้มนะ สองจุดศูนย์ นะแต่ตัวที่เป็นตัว minor change นะฮะจะเป็น สองจุดห้า แล้วนะนะครับ ตรงนี้ นี่นะภาษีนะฮะหมดนู่นอะธันวาหกแปดพี่นะใช้ได้เหี่ยวยาวพี่ นะฮะ ไฟผมเปิดแล้วนะครับนี่เดี๋ยว timing light นะไฟหลักจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวไฟทางติดนะครับนะฮะด้านล่างไม่ได้เปิดนะ นะครับ อ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย ดูหน้าแล้วนะหน้าเดิมนะพี่นะ ห้องเครื่องนะครับนี่ ของเขาจะมีโช้คดันฝานะครับดันได้สุดกระบอกเลยเดิมๆจากโรงงานน็อตไม่มีขยับนะฮะนี่สินกาวในฝานะครับลูกกลมเป็นอาร์คสวยๆข้างในเป็นสีรองพื้นนะฮะรูปไปไม่มีสารนะครับสแตมยังอยู่ นะครับแล้วก็แผ่นใสๆตรงนี้นะนะครับต้องมีนะพี่นะ นะครับต้องมีนะนะครับต้องเป็นใสด้วยนะ นะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คนะครับสวยๆสามจุดหกจุดนะครับแผ่นใส ลองตรงนี้เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยนะนะครับมันจะรับกับตรงนี้ นะครับแล้วก็เบ้าโช้ค นะครับ น้ำมันเบรกนะครับผมถังพักน้ำนะฮะประเก็นฝาสูบฝาวาล์วพี่สวยๆนะฮะแห้งๆนะ นะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ นะได้สภาพเดิมจริงๆคันนี้นะครับใครหาอยู่ให้ไวแล้วกันนะ สองจุดศูนย์ นะครับผมสีนี้ไม่ค่อยเข้ามาบ่อยนะแล้วก็ภายในเป็นเบาะสีเบจด้วย นะครับเข้ามาไม่บ่อยพี่นะฮะได้สภาพนี้เลย สภาพเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับนะยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้น ออกห้างอยู่ล้านสี่สี่ ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะเพชรยนต์ขายอยู่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะตีตีว่าไม่เกินเจ็ดแสนนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะสำหรับปีสิบแปดนะผมนะถ้าสนใจนะครับผมเบอร์ผมอยู่มุมซ้ายบนนะฮะศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะครับสามารถ add ไลน์ได้นะฮะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้หรือว่าในช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับด้านล่างนะฮะหกหก บี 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 นะครับผมหกหก บี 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 นะมี A น้อยๆนำหน้านะครับนะเดี๋ยวจะมีน้องฝ่ายขายช่วยตอบนะ นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ลงไลน์แอดให้ได้รับการ add กันการ add กันนะนะครับ ไลน์แอดนะฮะ ข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทนะครับมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปสามารถรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงนะครับ นะหรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะพี่นะนะครับ การจัดไฟแนนซ์นะครับเงื่อนไขเหมือนกันเลยนะทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดนะครับนะก็มาดูรถได้ที่บริษัทพิยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมาหน้าร้านบอกน้องหน้าร้านว่ามาหาผู้จัดการบีมนะครับผมนี่นะผมอยู่ในส่วนของโรงช่างนะครับรถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะสำหรับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับมีการเตรียมรถมีการเตรียมรถรอปล่อยอยู่นะครับเสียงอาจจะดังหน่อยนะผมอาจจะตะโกนขึ้นไปหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้ครับผมนะในวันที่หนึ่งมีนาคมนะให้ได้รับชมกันประมาณนี้เดี๋ยวจะทยอยลงเรื่อยๆนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะนะครับนะสนใจให้ไวนะพี่นะต้องบอกว่าให้ไวนะสำหรับสีนี้มีไม่ไม่มาบ่อยนะครับโอเคลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ